สวัสดีค่ะ พี่กรณ์ค่ะ กับช่อง Korn vera Design ค่ะ งานแฮนด์เมดไอเดียดีๆค่ะ ที่พี่กรณ์จะนำมาแชร์ มาบอกต่อมาทำให้ดูค่ะ ใครที่สนใจงานแฮนด์เมดนะคะ ที่เป็นสไตล์ของพี่กรณ์นะคะ อยากเข้ามาเรียนรู้เพื่อที่จะนำไปพัฒนาตัวเอง หรือว่าไปทำเป็นอาชีพเสริมหรืออาชีพอะไรก็ตามแต่เนี่ยค่ะ เข้ามาเรียนรู้มาดูได้เลยค่ะ กับช่องนี้นะคะ เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ เป็นกำลังใจให้พี่กรณ์ด้วยค่ะ และจากการที่ได้เข้าไปร่วมกับโครงการในบางกระเจ้าที่เซ็นทรัลเวิลด์ในครั้งนี้นะคะ พี่กรณ์ก็ได้รับโอกาสดีๆค่ะ ได้พบกับคุณภากมลรัตตเสรีค่ะ กรรมการผู้จัดการและรองเหรัญญิกของมูลนิธิชัยพัฒนาค่ะ ที่สนใจในสินค้าของพี่กรณ์และได้ ให้พี่กรณ์เนี่ยได้มีโอกาสเข้าร่วมเป็นทีมออกแบบให้กับมูลนิธิพัฒพัฒน์ค่ะ มูลนิธิพัฒพัฒน์ก็อยู่ภายใต้มูลนิธิชัยพัฒนาค่ะ โดยสิ่งที่คุณภากมลหรือเรียกกันสั้นๆว่าคุณนกนะคะ ต้องการให้พี่กรณ์ทำก็คือจะมีการนำเอาสินค้าของกวานพะเยาค่ะ ซึ่งของเขาเนี่ยจะเป็นผักตบชวาค่ะ ผลิตภัณฑ์จากผักตบชวาที่ทำมาเป็นตะกร้าเป็นกระเป๋า ทำขึ้นมามีหลายรูปทรงรูปแบบค่ะแบบนี้นะคะ ซึ่งก็จะเป็นกระเป๋าธรรมดาสานขึ้นมานะคะ ทั่วไปที่เราเห็นกันอยู่ ทางคุณนกก็เลยเห็นว่าถ้าเรามีการ develop หรือพัฒนาสินค้า ให้มันมีความน่าสนใจมากขึ้น มีความสวยงาม มีความดีไซน์ที่แตกต่างมากขึ้นเนี่ย เราจะสามารถ อัพราคาหรือว่าเพิ่มมูลค่าของตัวกระเป๋าผักตบชวา หรือสินค้าจากผักตบชวาเนี่ยให้กับกวานพะเยาได้ค่ะ จะเป็นการร่วมมือกันนะคะ หลังจากพี่กรณ์มีการดีไซน์ กระเป๋าให้กับ กวานพะเยาแล้วจากผลิตภัณฑ์ผักตบชวาเนี่ยก็จะตั้งทีมจากบางกระเจ้าค่ะ เป็นทีมที่เป็นคนตกแต่งกระเป๋า โดยที่กวานพะเยาเนี่ยทำหน้าที่ทำกระเป๋าผลิตภัณฑ์จากผักตบชวามาแล้วส่งมาให้ที่บางกระเจ้าค่ะ เป็นคนออกแบบตกแต่ง มันก็จะทำให้เกิดอาชีพขึ้นทั้งสองที่นะคะ ตามที่ความมุ่งหวังหรือความตั้งใจของมูลนิธิตั้งใจไว้เลยค่ะ โดยตอนนี้นะคะพี่กรณ์ก็จะได้รับรูปแบบของ อ่าสินค้า ของผลิตภัณฑ์ ได้รับรูปแบบผลิตภัณฑ์จากกวานพะเยามาสอง สองแบบนะคะ ก็คืออันนี้นะคะ จะเป็นผักตบชวาที่นำมาสานเป็นทรงสี่เหลี่ยม ก็จะมีรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสแล้วก็สี่เหลี่ยมผืนผ้าแบบนี้นะคะ ตอนนี้เป็นโจทย์ที่พี่กรณ์คิดขึ้นมาว่าอ่าเราจะทำพัฒนารูปแบบของทั้งสองอย่างเนี่ยขึ้นมายังไง โดยที่ราคาก็ไม่ได้แพงเกินไปนะคะ ราคายังต้องอยู่ในที่หลายๆคนจับต้องได้สามารถซื้อได้ไม่ยากจนเกินไปค่ะ สำหรับผลิตภัณฑ์ผักตบชวา สอง ชิ้นนี้นะคะ ที่พี่กรณ์กำลังจะดีไซน์ขึ้นมาเนี่ยพี่กรณ์คิดว่าจะนำตัวเด่นสินค้าตัวเด่นตัวหนึ่งของบางกระเจ้าค่ะ ซึ่งก็เป็นผ้ารีไซเคิลค่ะ ที่ทำมาจากขวดพลาสติก จากวัดจากแดง ซึ่งทุกคนอาจจะพอมีข้อมูลรู้มาบ้างนะคะ ว่าที่วัดจากแดงเนี่ยจะมีผลิตภัณฑ์ จากการรีไซเคิลพลาสติกค่ะ แล้วก็นำมาทำเป็นผ้าแล้วก็กลายเป็นจีวรของพระสงฆ์ค่ะ แล้วก็ผ้าเนี่ยยังไปพัฒนาเป็นกระเป๋าเป็นหมวกเป็นอะไรได้อีกหลายอย่างนะคะ พี่กรณ์จะนำ material หรือวัสดุตัวนี้เข้ามาประกอบกับชิ้นงานของสินค้ากวานพะเยาผักตบชวาเนี้ยค่ะค่ะ ทางวัดจากแดงก็ได้ให้ตัวอย่างผ้านี้มาค่ะ เพื่อให้มาขึ้นตัวอย่างแล้วก็ทำร่วมไปกับสินค้าของกวานพะเยาครั้งนี้ค่ะ ค่ะสำหรับคอนเซปต์ที่สองนะคะพี่กรณ์ก็จะใช้เทคนิคของงานปักค่ะมาใช้ในการออกแบบครั้งนี้นะคะ ซึ่งงานปักนี้นะคะพี่กรณ์ก็ได้ออกแบบลวดลายค่ะ โดยใช้กิ่งก้านใบต้นไม้นะคะ ที่มีอยู่ในท้องถิ่นนี่เองค่ะ มารังสรรค์หรือว่า create ผลงานนะคะ ซึ่งเป็นลวดลายแบบนี้ค่ะ ก็จะเน้นใช้โทนสีเขียว สีน้ำเงิน แล้วก็โทนสีน้ำตาลค่ะ ซึ่งก็จะให้ความรู้สึกของความ relax เย็นสบายค่ะ แล้วก็ใช้สีชมพูค่ะ เข้ามาตัดเพื่อเพิ่มความหวานให้กับงานมากขึ้นค่ะ ซึ่งก็จะออกมาเป็นแบบนี้ค่ะ ค่ะแล้วนี่ก็คือกระเป๋าทั้ง สาม แบบนะคะ ที่เป็น big project ค่ะ ที่พี่กรณ์ค่ะได้มีโอกาสได้เข้ามาออกแบบกรวิลล่าค่ะ ต้องขอขอบคุณคุณภากมลรัตตเสรีค่ะ จากมูลนิธิพัฒน์พัฒน์ภายใต้มูลนิธิชัยพัฒนาค่ะ ที่ได้โอกาสเราในครั้งนี้ ขอขอบคุณผู้หลักผู้ใหญ่จากคุ้งบางกระเจ้าค่ะ ที่ให้โอกาสเรานะคะ ขอขอบคุณคุณน้าไทยวิรวันค่ะ ที่เป็นผู้ช่วยดีไซเนอร์ค่ะ ที่เข้ามาช่วยงานในครั้งนี้อย่างมากเลย ขอขอบคุณเลเซอร์แกลเลอรี่สตูดิโอค่ะที่ช่วยเย็บกระเป๋าให้เราและขอบคุณทุกๆคนค่ะที่มีส่วนร่วมในครั้งนี้นะคะ และสำหรับใครที่สนใจงานแฮนด์เมดนะคะ ชอบที่จะทำงานแฮนด์เมดเทคนิคดีๆไอเดียดีๆนะคะ ก็เข้ามาติดตามช่องนี้กันได้ค่ะ Korn vera Design ค่ะ หรือถ้าใครอยากเห็นผลงานจริงนะคะ เข้าไปตามดูได้ค่ะ ที่ตลาดนัดจตุจักรค่ะ โครงการที่ ยี่สิบสาม ซอย สามสิบสองทับห้า นะคะ ไปเจอกับพี่กรณ์ได้ทุกเสาร์อาทิตย์ค่ะ แล้วมาเรียนรู้เทคนิคดีๆกับพี่กรณ์ไปด้วยกันกับช่องนี้นะคะ เราเจอกันใหม่ค่ะ